อ้าว
อ๋อ
อันแนะนำตัวกันก่อน พวกเรา JAV
JAV วันนี้เรามาทำอะไร
วันนี้เป็นไงเมื่อกี้ฝีมือเจฟ
อ้าวสุดยอดสุดยอดไอยอมให้ยอมให้
สุดยอดไหม
แต่ว่าวันนี้เจฟต้องสอนวิวกับออยเล่นให้ได้
ได้ วันนี้เราจะมาฝึกเล่นเซิร์ฟสเก็ตกันนะคะ
เกต เรามีผู้ช่วยไหมวันนี้
มี วันนี้เจฟไม่ได้มาเป็นโค้ชคนเดียว
แย่ดาไหนคอร์หลักคอร์หลัก
เรามีโค้ชหลัก เปิดตัวเลยไหมเปิดตัวเลย
เปิดตัวเลยแบบขออลังการอลังการ
แทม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 เขาจะเซิร์ฟมานะทุกคน
แทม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 แท ม เอ้ยมาแล้วนะคะมาแล้วโอ้โหลีลาลวดลายร้อนแรงไม่แพ้ใคร
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ห้วยหลวงนะคะ
ศึกนี้ศึกนี้ยิ่งใหญ่ ครูฝึกลงมาครูฝึก
มาเลยจ้า เปิดตัวครูฝึกของเรานะคะ นั่นก็คือ
ฟุกห้วยหลวงค่ะ
หรือว่าฟุกซาวกูด
ใช่ค่ะก็เป็นศิลปินซาวกู๊ดของพวกเราเหมือนกัน
ใช
อยู่ด้วยกันเลยวันนี้เพื่อนก็จะมาสอนเราเนี่ยเล่น
่
เซิร์ฟสเก็ต โชว์หน่อยโชว์หน่อย
โชว์หน่อย
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
เนี่ย เราโชว์อย่าง เนี่ย
อ่ะเริ่มเลยไหม
เริ่มเลย เอาเลยค่ะครู
จะซักเท่าไหร่กันเชียว
ก่อนหนึ่งคือเรายังไม่ขึ้นเนาะ
อันดับแรก
อย่าเพิ่งขึ้น
อย่าเพิ่งขึ้นก่อนอันดับแรกนะ กางแขนออกก่อนนะแล้วก็ ดูเข่าดูเข่าดูเข่า
เฮ้ยเหมือนแอโรบิกเลยว่ะ
ดูเข่า
เป็นอะไร
ขยับขยับขยับอีกขยับอีก
เออ
ขยับออกจากกันมาขยับออกจากกันมาแบบนี้ ดูเข่าดูเข่านะดูเข่าข้างนี้สองข้างนี้นะ ให้มันลงน้ำหนักที่ขาหน้านะเนี่ยขาที่เราเอาไว้ข้างหน้าเนี่ยตรงเซิร์ฟสเก็ตเนี่ย คือตรงนี้
อ๋อ
เราก็ทำแบบนี้ก่อน
โอ้
ปึ๊บ
ไปเพื่อนๆดีดตัว
แล้วเราก็ไปทำท่านี้บนเซิร์ฟสเก็ต
ขาหน้าต้องย่อด้วย
คล้ายๆล่ำอยู่ด้วยเนาะ
แล้วก็ไป
ยิ่งเหวี่ยงหัวไหล่เท่าไหร่มันยิ่งไปแรงมาก
เฮ้ยท่ามันได้ท่ามันได้
กลับยังไปเหวี่ยงกลับ
ถ้าไม่เหวี่ยงไม่กลับล่ะ
อ้าวก็ไปเลย ก็ไปเลยไป
ลองเลยไหม
ลองเลยก็ได้อย่างนี้เหรอถูกไหมนี่
อาใครคนแรก
ไปยิงฉุบ
ไปยุบ
สองเป้า
เจ๊คนสุดท้ายนะเจ๊คนสุดท้าย
ชนะสองรอบ
ใช่ชนะสอง
สองแต้มสองแต้มได้ก่อนบ่
แพ้เริ่มก่อน
คนแพ้เริ่มก่อน
โอเคแพ้เริ่มก่อน หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ใครเอ่ย
วิว
ใครเล่นก่อน
ดิฉัน
วิวเลย
ให้วิวเลือกเลยจ้าเอาบอร์ดไหนจ้า
อันนี้ง่ายอันนี้เป็นตาง่ายพูดแล้วปั่นเบิงออก
อันนี้ง่าย
คุณเลียว
ไป
โชคเองอันนี้คือยังไง
ขึ้น
ขึ้น
แบบนี้ปึ๊บ
เอาขาข้างที่ถนัดใช่ไหม
แล้วเราก็
ใช่
ถีบไปด้วย น้ำหนักลงขานี้นะ
โอเค
แล้วก็ไปปึ๊บ แล้วก็พลิกขามาให้มันคู่ขนานกันแล้วก็เราก็เหวี่ยงตามท่าที่บอกบนเซิร์ฟสเก็ตแล้วก็เหวี่ยงเรื่อย
เหวี่ยงหัวไหล่เยอะ เรียบร้อยแล้ว กีฬานี้นะคะ เป็นกีฬาครอบครัวเล่นได้ทุกคนทุกเพศทุกวัยเลยเนาะ
อืมกำลังแบบ
แล้วเจี๊ยบเชื่อว่าวิวต้องเล่นได้แน่นอน
วิวปาดเหงื่อแล้วนะตอนเนี้ย เล่นได้ให้ อียังเล่นได้ให้อะไรเล่นได้ให้อะไร
You can do it.
มีรางวัลให้ไหม
ลูกอม
โอ้
อ่ะให้วิวก่อนแล้วกัน
คอยดูคอยดู
อ่ะวิวสู้สู้วิวสู้สู้ไปเบี่ยงตัว
ขาที่ถีบมาอยู่ข้างๆกัน เออแบบนั้นแหละ
เมื่อกี้การแสดงค่ะเมื่อกี้การแสดง
ตะกี้หงายของแทนนะนี่เดี๋ยวขออีกรอบนึง
ใจเย็นๆเธอ
ต้องแบบ
ฟุกฟุกคนรอแล้ว
นะ
ไปไป
ไป
ไปเรียน
ยังไงนะ
ยืนตรงๆก่อน
ต่อไป ไปสวยไปอีกสวย ไป
เบี่ยงหัวไหล่เยอะๆงอเข่าด้วย
ทำไมมันเล่น
ได้ไหม ได้อยู่นะ
ได้อยู่แต่ท่ายังไม่ได้
ถ้ายังไม่ได้เหรอ
ท่ายังไม่ได้เออ
<laughs>
ขึ้นมาขึ้นมา
คอยดูคอยดูรอบนี้ ไปให้ได้ รวบผมกันวัยรุ่นต้องพร้อม
ไม่อยู่นะ
ขึ้นมาอย่างเงี้ย มึง
อุ้ยพวกกูพูดว่าได้วิวได้
มันไปไม่ไปมันไม่ไปอย่างเงี้ยเหรอ งอ งอ
ย่อแล้วก็เบี่ยง
งอ
แรงๆเบี่ยงหัวไหล่เยอะๆ
สุดแล้ว สุดแล้ว
อุ้ย เอาเลยนะ
ไปอ้อยเริ่ม
สู้เขา
เอาไปเอาไปเอาไป
อย่างนี้ถูกไหม
นี่อ้อยเบี่ยงตัวได้
ทุกคนได้หมดเลย
สวย
ออยมันเคยล้มแล้วไง
โอ้โห
โอ้โห ไม่ได้แล้ว
เออออยเล่นได้แล้ว
แต่ว่าท่ายังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
คือมีแต่คนได้วันนี้
ออยเล่นได้แล้วทุกคน
เย้
เอางี้เรามาทำการแข่งขันดีไหม
แบ่งทีมแข่งขันแบบแบ่งทีม
ใช่แบ่งทีมกัน
โค้ชกระจายตัวมาทีมละหนึ่ง
เออ
<laughs> วิธีที่จะชนะ
ถ้าใครแพ้อยู่กับออยเออ
โอเคอ่ะ
ถ้าแพ้อยู่กับออย
ใช่ใช่
แพ้กับออย
เออมา
เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมทุกคนปัดเหงื่อรอเลย
เรามาดูกัน
ไทยแข่งกันเลยอะ
มันมีสอง
ไทยแข่งกันเลยเหรอ
ทีละก็ทีมละคนไง
โอ้
อ๋อ
ฟุกกับเจฟก่อน
อ่ะฟุกกับเจก่อนเราส่งแม่ทีมลงไปข่มขวัญก่อน เย้ เราถึงเส้นชัยก่อนเราไปต่อไม่ได้แล้ว
ฟุกถึงก่อน
ถูก
พูดเลยก่อนเหรอ
เอาต้องถึงเส้นชัยก่อนเหรอ
ผู้ชายแรงเบี่ยงใช่ฟุกถึงก่อน
อ๋อ
เฮ้ยเราไม่ได้บอก
กดดันจังเลยวะ
ไม่เมื่อกี้ซ้อมไหม
เมื่อกี้ซ้อมเมื่อกี้ซ้อม
แล้วเปลี่ยนเส้นชัยตรงนู้น
ฟุกอาจจะ ได้เปรียบกว่าเพราะเป็นผู้ชาย
แรงผู้ชายแรงเยอะกว่า
ใช่ครับ แรง แรงเบี่ยงการเบี่ยงถ้าเบี่ยงเร็วก็ยิ่งไปเร็วนะ
ใช่ ใช่
โอ้โห
แข่งใหม่ไหมต่อให้ผู้หญิงหน่อย
แข่งใหม่เป็นผู้หญิง
ได้ครับต่อช่องนึงเนี่ยมันมีช่องอยู่เลยต่อช่องนึงต่อช่องนึง
ต่อให้ช่องนึงโอเค
ผู้หญิงสามชายหนึ่งเลยได้ไหม
โอเคเจฟต่อนะทุกคน เฮ้ยฟุกต่อให้เจฟเนาะ โอเค
ช่องหนึ่งช่องหนึ่ง
โอ้
ช่องหนึ่งคือตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้ย
นะครับ
ขอเสียงเชียร์หน่อย
เชียร์หน่อยครับ หายเดี๋ยวลูกทีมผมหายลูกทีมผมหาย
ลูกทีมหายไปไหน เจ๊ชนะ ยกหมวกยกหมวก
เก่งมากค่ะพอสอ
บอกว่าปลุกเร็ว
เจ
เจ็บ
ฟ
1-0 นะ
อ่าเดี๋ยว
ต่อไปจะเป็นลูกทีมเรา
เรียบร้อยดี <laughs> เอาให้ถึงเส้นชัยใช่ไหม
เออ
ท่าเธออะไรไม่ต้องใช่ไหม
ถ้าไม่ต้อง
ได้
ลงไปต่อที่ลูกทีมเราเลย
ถ้าถึงเส้นชัยอ่ะได้
ยัง
เจ้าหอบ
วิวชนะ ลูกศิษย์เจฟชนะเฮ้เฮ้
โอ้ย ลอง บอกแล้วถ้าไม่ต้องขอแค่ถึงเส้นชัย
รอบนี้
วิวทำได้ เมื่อกี้จะไหลชนตรงนี้แล้วไหลบูบูมา
เมื่อย หอบ
วิวกับเจฟชนะ ต้อง
โอเค
มีบทลงโทษสำหรับผู้แพ้แต่เดี๋ยว
ใช
ต่อนนี้คิดไม่ออก แต่เราจะคิดให้ออก
ผู้แพ้ต้องได้กินน้ำโค้ก
เอาผู้ชนะจะกินน้ำยังวันนี้
เนี่ยจะให้ปีนขึ้นไปเก็บหมากอันเนี้ย
หาอย่างวะ
หมากอันเนี้ย หมากอะไรทุกคน
หมากยังเนาะ
หมากให้เพื่อนๆปีนขึ้นไปเก็บ
โอ้ เอ้ยประมาณ
ถ้าอยากรู้ดูตรงนี้ เราจะขึ้นไว้ให้นะคะ ว่าเป็นหมากอะไร
หางานยากอีกแล้ว เราเจอคนหอบ คนหอบแล้วหนึ่ง
เราเจอคนสิ้นฤทธิ์แล้วหนึ่ง
เมื่อย
นี่แหละคนแพ้
คนแพ้
ต้องดูแล
ตัวเอง
สำหรับวันนี้เราได้ความรู้อะไรไหมสำหรับการเล่นเซิร์ฟสเก็ต
เหมือนคำนี้เจ๊ต้องถามไหมว่า
ใช
เพื่อนได้อะไรเพื่อนได้เรียนรู้อะไรกันบ้าง
่
ต้องมีอะไรคะ
ต้อง
สมาธิค่ะ ตอนนี้ออยหอบ
Safety มีสติ
สมาธิ
ใช่ สติสมาธิแล้วก็
แล้วก็การทรงตัว
ใช่ balance
ใช่ สำคัญมาก balance ยังแข็งเป๊กอยู่เลยเหมือน
ใช่
คืออย่างสักอย่างนี่แหละ
เมื่อกี้ ฝ่าวแห้งจนว่า มันหลุดโบก
เมื่อกี้ก็ตื่นเต้นแห้งก็คือเริ่มจากพูนแต่ว่าพี่สิต่ำแล้วอีกนิดเดียวออกนอกเส้นทาง เพราะว่า balance ไม่ได้ balance ไม่ได้เลย อาจจะต้องไปฝึกเพิ่มมากกว่านี้ให้มันแบบ
ใช
คือเราต้องไปเรียนรู้ถ้าใครอยากจะเล่นเนาะก็ต้องศึกษาวิธีเล่นดีๆก่อนนะคะ
่ ซื้อก่อนนำมาเล่นนะคะ
อันนี้ก็พวกเราฝึกกันเอง
Safety คือ ดีที่สุดแล้วคือต้องมี safety ด้วย
ใช่ต้องมี safety ด้วย แล้วก็ที่สำคัญเด็กๆควรอยู่ในการดูแลของผู้
ใช่
ใช่อยู่ในสายตา
ปกครองเนาะ ใช
เพราะว่ามัน่เป็นอะไรที่แบบ ค่อนข้างจะผาดโผน extreme เลย
ใช่
ฝากถึงเยาวรุ่นเร็ว
เยาวรุ่น
เยาวรุ่นชาวเมืองทิพย์ <laughs> เยาวรุ่นคนไทยนะคะ
เอ
เดี๋ยวนี้โควิดก็ไม่มีอะไรจะทำใช่ไหม ก็หาเวลาว่างนะคะ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เนี่ย อย่างเช่น
ออกกำลังกาย
เล่นกีฬาเซิร์ฟสเก็ตแบบพวกเรานะคะ
ใช่
แต่ต้อง safety ด้วยนะ
แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ฝากติดตามผลงานของพวกเรา JAV แล้วก็ฟุกซาวกูดด้วย พวกเราก็กำลังจะมีผลงานมาให้ดูเร็วๆนี้
เร็ว
ใช
เนาะ
นี้
่
แอบแง้มแอบแง้ม
แอบแง
ฝากกดไลค์เพจให้พวกเราด้วยนะคะ Sound Good Entertainment
ค่ะ Entertainment
ใช่ แล้วก็ติดตาม TikTok พวกเราด้วย Sound Good Entertainment มีช่องทางนี้อีกช่องทางนี้อีกคนมา
ใช่
YouTube
YouTube ด้วยนะคะ
กด subscribe
กดติ้งติ้ง
กดกระดิ่งติ๊งติ๊งนะคะ
ใช่
สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย อ่ะไปไปไป
ไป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 
ไป
ไปวิวไป
ไม่
มา
วิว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 ไป
มา
ไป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 
ไปเฮ้ยเฮ้ยไปไป
ไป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 
เฮ้ย
เจ็บ เจ็บเจ็บ
ไปไป
เจ็บ
ไปไปไปวิวไปไปไป
<laughs>